ไปเยือนลำปางนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็โดยภาพรวมนะครับนะจากที่เรา ฝึกซ้อมนะครับแล้วก็พยายามปรับในหลายๆจุดนะครับนะก็ถือว่า เรามีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของ ผู้เล่นนะทั้งทั้งที่เราดึงเข้ามาแล้วก็นักเตะชุดเดิมนะครับแล้วที่ที่เรา พัฒนาอยู่นะครับนะน้องๆก็ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ปรับในเรื่องวิธีการแล้วก็เรื่องของสิ่งที่เราเราพัฒนาอยู่ได้ดีนะครับนะโดยโดยรวมก็พอใจนะสำหรับ การพัฒนาของน้องๆแล้วก็ความพร้อมที่เราไปเล่นกับ ลำปางก็ถือว่าเป็นเกมแรกนะครับเราเป็นเกมเยือนนะครับก็แน่นอนเราเราพยายาม ถ่ายทอดแล้วก็พยายามให้ข้อมูลของทีมลำปางกับนักเตะไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็เรื่องของทีมเราก็ เกมเยือนก็เป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับนะโดยเฉพาะลีกรองแล้วก็ เป็นเป็นเกมแรกนะงั้นก็พยายามเน้นเรื่องของความรัดกุมนะครับแล้วก็ในเรื่องวิธีการนะที่ที่เราอาจจะต้อง มีมีแผนหนึ่งแผนสองนะครับในในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับก็เชื่อมั่นนะแล้วก็มั่นใจว่าว่าเกมนี้เราเราก็จะเป็นเกมที่ที่เราก็ จะทำได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนั้นก็ลึกๆก็เกมนี้เราเราก็คาดหวังคาดหวังหนึ่งคะแนนอย่างอย่างอย่างน้อยนะแต่ลึกๆก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะครับเราก็ก็พยายามเก็บสามแต้มนะครับก็ขอแรงเชียร์แรงสนับสนุนนะครับแล้วก็ ทุกกำลังใจนะครับจากจากแฟนบอลเมืองกาญจน์นะครับในปีนี้ ทีมพลังกาญจน์ของเรานะครับนะโดยการนำของท่าน ประธานท่านนายกนะครับนะค่อนข้างจะ มีความพร้อมนะครับนะเรื่อง สวัสดิการเรื่องการสนับสนุนนะถือว่ายอดเยี่ยมนะท่านก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่ที่ที่ พร้อมมากนะครับงั้นโดยเฉพาะเกมแรกเราก็พยายามพยายามมีคะแนนนะครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ก็ ผมคิดว่าแฟนบอล เมืองกาญจน์นะครับนะก็ติดตามแล้วก็เฝ้ารอนะครับงั้นแน่นอนเกมนี้ก็จะเป็นเกมหนึ่งที่ที่เราก็ต้องแสดงความสามารถอย่างสุดความสามารถแล้วก็เราก็เชื่อมั่นนะครับแล้วก็ คิดว่าน้องๆทุกคนก็มีความพร้อมนะครับก็ขอแรงเชียร์แรงสนับสนุนนะครับส่งกำลังใจนะไปไปเชียร์ทีมนะครับนะเกมนี้เราจะทำให้เต็มที่แล้วก็เราก็จะเอา ความสุขมาฝากแฟนบอลเมืองกาญจน์ครับ